สวัสดีนะครับ ผมนายเฮนิงคุงนะครับ วันนี้ผมจะมาพามาทำดาบคู่เด้ง part แรกนะครับ ในฝั่งของดาบทูชิตะกันนะครับ โอเคนะครับขั้นแรกนะครับให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ เพื่อเปิดห้องไปทำดาบคู่เด้งก่อนนะครับ เพิ่มเติมนะครับ โอเคนะครับ quest แรกของดาบทูชิตะก็คือนะครับ มันจะให้เราไปคุยกับ เอ็น พี ซี ที่ขายเรือเติมนะครับ หรือเรือพานะครับ ทั้งสามเกาะนะครับ แล้วก็มาทำการคุยกับ เอ็น พี ซี ที่เกาะแรกเลยนะครับ แนะนำเป็นเกาะเต่านะครับ เมื่อมาถึงแล้วก็กดต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนจะขึ้นคำว่าพินมีนะครับ ให้เรากดไปนะครับ แล้วก็ต้องทำแบบนี้อีกสองตัวนะครับ โอเคนะครับ เกาะต่อมานะครับ เป็นเกาะกลางนะครับ เกาะปราสาทกลางนะครับ ให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ที่ขายเรือพานนะครับ เหมือนเดิมครับ กดต่อไป ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนจะขึ้นคำว่าตัวนี้นะครับ เรากดไปนะครับ เราก็ไปเกาะสุดท้ายนะครับ เกาะสตินะครับ แล้วก็ทำการกดคุยนะครับ แล้วก็กดต่อไปครับ ต่อไปครับ อ่า แล้วก็กดนี่ครับ มันก็จะได้เป็นอันนี้มานะครับ ขึ้นตัวหนังสือแบบนี้ แล้วก็เลื่อนดูเลยนะครับ มันจะได้เป็นอะไรนะครับ คล้ายๆ Dark Fragment แต่เป็นสีแดงนะครับ โอเคนะครับ ไปต่อ quest ที่สองกันเลยนะครับ โอเคนะครับ quest ที่สองมันจะให้เราไปตีโจรสลัดที่มาบุกปราสาทนะครับ มันจะเกิด เอ้ย โจรสลัดมันจะเกิดประมาณทุกๆชั่วโมงครึ่งนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงแรกก็อีกสามสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวรอโจรสลัดเกิดก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้โจรสลัดก็บุกปราสาทเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการมาตีโจรสลัดเลยนะครับ แล้วก็ตีไปจนกว่าอีเวนต์มันจะจบเลยนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้ก็อีเวนต์จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นแบบตัวหนังสือสีแดงแล้วก็ได้อะไรครับ มันชื่ออะไรวะนะครับ สีแดงๆคล้ายๆ Dark Fragment มาอีกหนึ่งอันนะครับ โอเคนะครับ quest ต่อไปนะครับ quest ต่อไปนะครับ มันจะให้เราไปตีบิ๊กมัมนะครับ ที่เกาะเค้กนะครับ เราก็ทำการรอบิ๊กมัมเกิดแล้วก็ทำการไปตีบิ๊กมัมเลยนะครับ เมื่อเจอหน้าบิ๊กมัมโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เจอหน้าบิ๊กมัมนะครับ เราทำการตีบิ๊กมัมเลยครับ ตีจนมันตีบิ๊กมัมจนกว่ามันจะตายนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราตี เฮ้ย ยังยังยัง โอเค เมื่อเราตีเสร็จมันจะขึ้นตัวหนังสือสีแดงนะครับ ที่ขึ้นว่าลาวโหลด เฮ้ย ไม่ใช่ รอโดดนะ เอ้ย เหี้ย ถูกแล้วนะครับ จะว่าเราเรามายังอีกมิติหนึ่งนะครับ ให้เรามาจุดแบบคบเพลิงนะครับ สามจุดนะครับ โอเคนะครับ ไปจุดจุดแรกกันเลยนะครับ จุดแรกจะอยู่ตรงนี้เราก็ทำการจุดไปนะครับ มันจะ spawn monster มาให้เราตีนะครับ ซึ่งก็ง่ายๆครับ ไม่ยากครับ monster แล้วก็ทำการตีไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะจบ เอ้ยจนกว่าจะจุดครบสามจุดนะครับ โอเคนะครับ ไปจุดคบเพลิงจุดที่สองกันต่อเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็จุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการตี monster ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะจบนะครับ เราก็ค่อยจุดจุดที่สามนะครับ เราก็ทำการมาจุดจุดที่สามนะครับ นะครับ จุดที่สามนะครับ มันจะมีบอสเกิดนะครับ ซึ่งบอสก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่ครับ ก็ผ่านไปง่ายๆครับ สบายๆครับ มันแค่จะถึกกว่าลูกกระจอกนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ เมื่อตีเสร็จนะครับ ประตูมันจะมีแสงสว่างแล้วก็เปิดออกนะครับ ประตูสู่สวรรค์นะครับ สวรรค์และนรก <laughs> แต่ตอนทำนี่นรกแดกครับ โอเคนะพอเข้าประตูแล้วครับ มันจะวาร์ปเรามาที่ทำ quest ดาบคู่นะครับ แล้วก็ทำการมากด import นะครับ ม้วนคัมภีร์มันก็จะหายนะครับ นะครับ หลายรอบแล้วนะครับ <laughs> โอเค เราจะ เราก็จะได้นะครับ มาสามอันแล้วครับ แค่ dark fragment นะครับ แต่เป็นสีแดง โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใน part แรกนะครับ part ต่อไปก็จะเป็น quest ของดาบยามานะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย